เจอกันอีกเช่นเคยครับ เช้าวันเสาร์ที่ 21 กันยายน 2567 นะครับ วันนี้ก็มีแนวทางเปรียบเทียบหวยฮานอยมาฝาก คอฮานอยเหมือนเดิมนะครับ เป็นแนวทางเปรียบเทียบหวยฮานอยนะครับ ประจำวันเสาร์ที่ 21 กันยายน 2567 ใช้ได้วันเดียวนะครับ ใช้ได้ทั้ง 3 รอบ พิเศษปกติ VIP เลยนะครับ ใช้บนล่างไปกลับ ส่วนใหญ่ก็มีบวกทุกวันนะครับ ก่อนรับชมฝากกดติดตามด้วยนะครับ เป็นกำลังใจทำคลิป แนวทางหวยฮานอยมาฝากพี่ๆน้องๆต่อไปนะครับ มาดูกันเลยนะครับ ครับ วันนี้ 8 กับ 1 เป็นตัวเด่นเลยนะครับ รอง 6 มีตัวไหนจับใส่ได้เลยนะครับ ใช้ได้วันเดียวนะครับ ใช้ได้เฉพาะวันเสาร์ที่ 21 กันยายน 2567 3 รอบพิเศษปกติ VIP เลยนะครับ เป็นแนวทางเปรียบเทียบ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ วันหลังเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ